นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรเนาะเจริญพรไอ้โยมพี่บุญนี่ก็พี่บุญมีโชคบ่
คนมีโชคครับอาจารย์
โอ้คนมีโชคบ่พี่บุญคนมีโชคเนาะ
<laughs> อาจารย์
บ่แม่นบ่
คนมีบุญคนมีโชคครับเอามีให้เบิดเลยครับอาจารย์
โอ้คนมีบุญ โอ้คนมีบุญคนมีโชคเนาะ
<laughs> กับ
ว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะมามื้อ
มือนี้มาเป็นสะพานบุญ ครับพอดีมี FC เพิ่นฝากหลายอย่างอยู่ครับ แล้วก็มาทำบุญเองนํ
จ้าสาธุ
นะครับ กะมีคุณรัตมณีกองศิลีเพิ่น ฝากมาถวายเทียนพรรษานะครับคุณขันชัย
สาธุ
ติยธนากูล คุณแม่พุทธตาลติยธนากูลนะครับก็เป็นเทียนพรรษา
ถวาย เทียนพรรษาเนาะ
ครับแม่ศรีประไพนี่ย่านพระอาจารย์ไม่มีแนวกินปลากรอบหนึ่งกระสอบครับอาจารย์
ไงอยู่เลยเนาะ
ครับกระสอบบักไงหนึ่ง
จ้า
ครับวันนี้กา คุณประวันรัตน์ครับจันทวิวัฒน์ ครับเพิ่นเบิ่งคลิปว่าหนังสือสวดมนต์บ่เพียงพอบ่ครับอาจารย์
จ้าจ้าหนังสือสวด
เพิ่นก็เลยส่งมาให้กะลังหนึ่ง
สาธุสาธุ
ครับผมแล้วก็มีจตุปัจจัยบางส่วนนะครับปัจจัยบางส่วนนะครับพระอาจารย์
ปัจจัย จ้า จ้า
กะมาทำบุญกับพระอาจารย์แล้วก็มีสังฆทานนำครับ กะ นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ปากกรอบหนึ่งกระสอบนะครับสังฆทานแล้วก็เทียนพรรษา
แล้วก็ธูป
นะครับมีธูปนะครับแล้วก็หนังสือธรรมะนะครับอยู่ด้านในครับผมมานี่ครับพระอาจารย์ครับจังไหนกะ ฝาก เปิดดวงเปิดโชคให้เพิ่นน้ำแน่
โอ้ ได้ครับผมครับ
ครับ
ก็คงสิเป็นมื้ออื่นนะบอกเพิ่นน้ำเนี่ย
ครับมื้อนี้วันพระเนาะ
มื้อนี้วันพระ
วันนี้วันพระไม่ทำไม่ได้หรอกครับอาจารย์
ทำไม่ได้อ่ะพรุ่งนี้เด้อบอกเพิ่นนะ
ครับ พรุ่งนี้ครับก็ได้ซื้อได้น้ำเพิ่นก็ตามนี่แหละครับ
จ้าจ้า
ครับผมเอาก็ตั้งกะ
ได้ รับเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมถวายพระอาจารย์ไว้ครับผมสาธุนะครับ
สาธุสาธุถวายแล้วเนาะบัดนี้เนาะสาธุบัดนี้
ครับผม
เอา
ครับผม บัดนี้พระอาจารย์ครับงวดวงนึงนี่ เต็มเต็มคักคัก
บอกเข้าอยู่บ่
บุ้ยหาสามตรงๆครับพระอาจารย์วงแดงจึงคืง
สาธุเนาะก็สิบ่มีผู้ได้นำอยู่บ่ฮะ
ครับ ก็
ก็ได้
มีหลายอยู่ครับ
ครับให้เพิ่นได้นำให้เพิ่นได้ใช้หนี้ใช้สินได้กินได้ใช้เนี่ยเนาะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่ยังดีนั่น
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ครับ เพราะ เพิ่นก็สิมีเงินมีทองซื้อเทียนเข้าพรรษาไป
จ้าแม่น
แห่เนาะพระอาจารย์เนาะ
ไปแห่แม่นแม่น
เอาเมื่อเช้าอยู่นี่ได้แห่บ่ครับ
บ่ได้แห่จ้ะโยมเพราะว่ามันบ่มีหม่องย่าง
บ่ได้แห่เนาะ บ่มีหม่องยาง
แม่นเพราะว่าเฮ็ดยังบ่แล้วเดี๋ยวมันย่างบ่ <laughs> เพิ่นสิเหยียบตะปู
โดยปกตินี่ เมื่อเช้านี้อยู่วัดอาจารย์ไข่เพิ่นแห่อ้อมโบสถ์ เวียนเป็นเวียนเทียนเลยครับแห่อ้อมโบสถ์แห่เทียนพรรษา
จ้า จ้า จ้า
ครับผมก็ไปน้ำเพิ่นอยู่ตอนบ่ได้ยางวนน้ำเพิ่นดอก
จ้า
ไปซื่อๆ
ไปซื่อๆ
ไปซื่อๆไปทำบุญด้วยกันล่ะครับก็ไปทำบุญ
โอ้ ครับ
นะครับ แล้วก็
ไปซื่อๆเนาะ
ไป <laughs> ทำบุญแล้วก็ เพิ่นก็เลยพากันเวียนแต่ว่าผมก็บ่ได้เวียนหรอกครับฟ้าวแห้ง แนวมีภารกิจหลายแนวอยู่ครับมื้อนี้ยังสิได้ไปต่ออีกอยู่ครับอาจารย์
มื้อนี้ก็ได้ไปอีกอยู่มัน
กลับจากวัดพระอาจารย์แล้วก็สิได้ไปอัดโศกครับพระอาจารย์
ไปซะก่อน
ไปอัดโศก
ไปอัดโศกที่ไหน
ขั้นแท้หน้าขาด
โอ้
<laughs>
มุกใหม่เนาะแล้วเธอก็บ่ค่อยเข้าใจคือว่า <laughs> โศก
โศกเพิ่นเอิ้นโศกเนาะมันเป็นโศกเป็นอันนั้นไหมครับโอ้ยสันดอกอัน
จ้าจ้าจ้า
ขาดตั้งแต่ฝนบ่ตกบนนี้พระอาจารย์แปลกว่าฝนบ่ตกแต่คันแท้ขาด
แต่ว่าเวลาเฮาสิอัดนี่เฮาเวลาขุดดินเนี่ยเฮาต้องขุดมีหญ้าเด้
แม่นครับ
คันบ่มีหญ้ามันบ่อยู่เด้
คันบ่มีหญ้าก็บ่อยู่น้ำท่วมขึ้นมากอะ
แม่น
ขาดอีกคือเก่า
แม่นจ้ะ
นะครับ จังว่าโอ้ยสำหรับเปิดโซลาร์เซลล์ใส่เปิดใส่จนล้นให้หน้าคันแท้ขาดไหม <laughs>
เนาะ
บ้านนี้พระอาจารย์ครับ มือนี่พอสิมีแนวทางเราไปครับ
นี่เมื่อคืนเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังอยู่
มือคืนนี่เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังอยู่
แม่น แม่น
น่ะเห็นบ่
เพิ่นก็บอกแล้วที่สองตัวนี่
มาบ่เสียเที่ยวดินี่
จ้ะ สองตัวเพิ่นให้สองตัว
<laughs> ครับ ให้สองตัวก่อน
จ้ะ สองตัวก็เอาแล้วเนาะ
โอ้ยสองตัวก็เอาครับพระอาจารย์
แต่ว่ามื้อแลงนี่สิไปแล้วเด้มื้อแลงสิไปเอา
มือแรง
แม่นสิไปภูงูเหลือมนี่มื้อแลงริมโขงนี่
ริมโขง
แม่น
เอาแสดงว่ามื้ออื่นก็ได้ตัวสั่นครับริมโขง
มื้อก็ได้ครับผมมื้อก็ได้เลยคันมาก็ได้ปั๊บเลย
โอ้ยผม คือสิบ่ได้มาเนาะบัดนี้สิได้โทรหาพระอาจารย์ที่ครับบัด
บ่
ไปไอ้ มื้ออื่นจะเดินทางไปชลบุรีครับ กับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับไปทำธุระ
ถ้าสั่นก็โทรหากันก็ได้เนาะ
ครับเดี๋ยวนะจะได้โทรหาพระอาจารย์เอา
ครับผม บอกเลยบ่ มันได้แล้วบ่บอกเลยบ่
โอ้ได้แล้วบัดได้เลขปุ๊บบัดเท่าได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วสองตัว
ได้ตัวใดครับอาจารย์สองตัวที่
ได้หาหนึ่ง
51
แม่น
พระอาจารย์นึกว่าคอยแต่ครับ
หาหนึ่ง
<laughs> 51
จ้ะหาหนึ่งซื่อๆเนี่ย
อันนี้ เป็นจังไรเนาะครับอาจารย์สิลงเป็น เลขฝันต่องวดบ่ครับคือจังไร
แม่นเลขฝันตองวดจ้ะ
ฝันต่องวดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขนั่งริมโขงนี่มื้อแลงพระอาจารย์จะไป
เอาไว้ แม่นมื้อแลงสิไปจ้ะ
ครับ
มื้ออื่นยังสิได้เด้อ
ครับผม
ฝากบอกเพิ่นนำแน่
ฝันต่องวด
จ้ะฝันต่องวดว่า51ว่า จ้ะโอ้หานี่บ่ไปไสเนาะ
ครับ ให้ว่า สองตัว
จ้ะ ก็
เลขสองตัว
ได้อันนี้เราก็คันถวายแล้วเราก็ลงไปท้ายศาลาเพิ่นเบิ่งนำนี่เด้อ
ครับผมอาจารย์
กำลังสิเฮ็ดฝากำลังตีฝากำลังสิสั่งกระเบื้องเข้ามา
ออกกระเบื้องนี่ยังบ่ทันได้สั่งมา
ยังบ่สั่งเพราะว่ายังบ่มีเงิน
ครับ
เงินยังบ่พอเพราะว่ามันก็ใช้หลายหมื่นอยู่ใช่ไหม
ครับ รอปัจจัย
รอปัจจัย
เฮาเอาจังซี่บ่ได้บ่ครับอาจารย์เฮาเซ็นเพิ่นมาก่อนบ่ได้บ่
อยู่อุดรเพิ่นบ่ให้เซ็นนี่ ห้างเซรามิกเพิ่นบ่ให้เซ็นนี่
โอ้ร้านใหญ่
ร้านนี้
ร้านกระเบื้องร้านใหญ่เพิ่นบ่ให้เซ็น
เพิ่นบ่ให้เซ็นนี่
เอาอัน อันไหนก็ครับพวกอิฐบล็อกพวกเหล็กพวกอันนี้เฮาคือเซ็นเพิ่นมาได้หรือว่าคนละร้านบ่
คนละล้านครับ เพราะว่าเฮาเอาประจำนี่คันเอาประจำนี่เซ็นได้อยู่
ครับ
แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้เอาประจำนี่โดนๆต้องไปเอาที่นึง
มองที่เป็นร้านกระเบื้องนี่
แม่น
ถ้าเซ็นบ่ได้ก็ต้องรอปัจจัยซะก่อน
รอซะก่อนแล้วครับ
ครับ ก็มีเท่าใด ก็สิทยอยมาเฮ็ดบ่ครับอาจารย์หรือว่าจะรอเทื่อเดียวเลย
มันก็ไปซื้อ พี่ที่ก็ไปซื้อ ฝ้ามาซื้อแผ่นฝ้านะ
ครับ
ซื้อพวกเฮ็ดเกี่ยวกับฝ้านี่นะฝ้าคือฝ้า
ฝ้า
ฝ้าบ่
ครับแผ่นฝ้าที่เอามาติดตั้งเทิงนั่นบ่ครับ
แม่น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 
ถ้าติดตั้งเทิงนี่เขาเอิ้นว่าฝ้าครับอาจารย์ถ้าติดข้างๆนี่ฝา
บ่ นั่นล่ะฝ้านี่ล่ะ
ฝ้าเนาะแผ่นฝ้า
ก็ซื้อมาตก ซื้อมาซื้อพวกของมาก็ตกประมาณ30,000 ซื้อมา
ครับ 30,000
จ้ะ
อุ้ย เฉพาะแผ่นฝ้านี่นะ
ทุกอย่างเลยทั้งน็อตยิ่งน็อตหยังสินะ
ทั้งลวดยิ่งพร้อม
แม่นทั้งลวดทั้ง หยังก็เอิ้นหยังก็เหล็ก
เหล็กแขวนบ่ครับ
เหล็กแขวน
เหล็กเอามาไว้แต่แขวนน่ะเหล็ก
แม่น
เหล็กโครงเหล็กโครง
แม่น
เหล็กโครงฝ้า
ครับทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
ครับ
30,000นี่พอไหมครับนี่
ก็เพิ่นว่าพอแล้วก็สิเหลือก็เหลือแต่ค่าสร้างเจ้า
อืม
สร้างเป็นเฮ็ด
ให้ว่าสร้างเพิ่นคำนวณให้ ปริมาณซ้ำนี่ล่ะ
แม่น
พอดีเต็มพื้นที่
เต็มพื้นที่
ครับ อันนี้ก็ เส้นมาอยู่บ่ครับอันนี้
อันนี้ซื้อสดอยู่
โอ้
ซื้อสดใจสดแล้ว
เอ้ยพระอาจารย์คันซื้อสดนี่เว้าดังๆได้ครับแต่ว่าถ้าเส้นนี่ให้เว้าค่อยๆ <laughs> คันเส้นนี่อย่าเว้าดังคันเส้นนี่เว้าค่อยๆเดี๋ยวมันสิได้ยินไกล
ครับ หลายเพิ่นนี่เนาะ
แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกเนาะอันผู้เพิ่นเป็นร้านวัสดุที่ให้สามารถที่สิ ให้มาก่อนได้ นะครับเพิ่นก็ต่างว่าพระอาจารย์ก็ขาดเหลือก็ทยอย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 ไปเรื่อยๆอย่างเสียนว่าครับ
ครับ เฮ็ดจังซี่ไปจังซี่แล้วเฮ็ดจังได๋เนาะ
ครับ
มันก็เหลือแต่กระเบื้องคันซื้อกระเบื้องแล้วก็สิ ค่าปูคันตัวเนาะ
ครับ ค่าปูนี่เพิ่นคิด เป็นตารางเมตร แม่นบ่ครับ
แม่นเป็นตารางเมตรก็คุยกับเขาเจ้าอยู่เป็นตารางเมตรเขาเจ้าก็บอกว่าเป็นตารางเมตรนี่แหละ
ครับ
เขาก็ต้องจ่ายเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่ปูฟรีเลยเนาะ
โอ้ยก็บ่แล้วเนาะครับอาจารย์ <laughs> แต่ว่าก็ บ่น่าจะเกินออกพรรษาดอกครับคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จอยู่ผมว่า
เป็นอย่างบุญเฮาก็ให้มันแล้ว
ครับ
ออกพรรษาพอดีเลยเนาะได้ถวายพร้อมกันเลยเนาะ
แม่
ถวายใส่กฐินแล้วเนาะ
ครับ
ถวายพร้อมกฐินเลย
ในพรรษานี่3ตัวแตกจัก4งวดล่องมึงแม่ครับอาจารย์
บ่
แล้วไว้บัดยังครับ
เอา4งวดเลยบ่
เอา4งวดแล้ว
สองตัวก็เอานั่นแน่
สองตัวก็ดีครับพระอาจารย์นี่
สองตัวก็ดีเนาะ
ครับแต่ว่างวดนี้31 กรกฎาคมนี่ก็ถือว่าเต็มเต็มอยู่
จ้ะ
นะครับเลขนางริมโขงเนี่ย753เนี่ยให้ว่าตรงๆไม่ต้องกลับเลย
จ้ะเลขนั่งส่วนมากก็บ่หลายตัวมันก็มีแค่สามตัวนั่นน่ะ
นะครับ ครับ
เพิ่นให้นั่น
เลขตังได้3ตัวที่จริงพระอาจารย์ครับถ้าผู้เพิ่นเอาเป็นนี่เพิ่นสิแปลทันทีดิ7กับ1กับ 4แมน
อันเดียวกัน หวยมาสร้างว่าแท้เนาะ
ผู้บ่ผู้เพิ่น
แม่นอยู่บ่
บ่อันนี้คือตามที่อาเซียนเพิ่น
โอ้ตามเพิ่นเซียนเพิ่นนั่นเนาะ
ครับเซียนเพิ่นสิประมาณนั้น ครับ7กับ1กับ4เพิ่นสินำใส่โลดผมว่า
อันเดียวกันเลย
ครับสิมีผู้ใด3ตัวแตกอยู่ดอกคิดว่าครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ่มี FC ส่งสิกมาปานใด นะครับ
ครับครับ
ในกลุ่มในเพจก็ได้
แต่ว่าคัน ก็คือว่ารับรองไปเบิ่งมื้อแลง
ครับ
คันเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็สิบ่ให้ต่องวดอยู่ว่า
ครับ
บ่ได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่ว่า เพิ่นก็บ่ให้หลายดอกเพิ่นก็ให้แค่สามตัว
ครับ3ตัวนี้ถึงจะไม่เข้า3ตัวเข้า2ตัวก็ถือว่าโอ้ คักเติบอยู่ครับ
ครับ
เลขหางเดียวเนาะเลขนางริมโขงนี่
จ้ะ
คือเก่าอีกแล้วพระอาจารย์ครับนางริมโขงเข่า8อรหันต์
บ่เข้า
กะบ่เข่า สิเป็นลักษณะประมาณนี้
จ้ะ
นะครับ เอากะจังไดกะรอพรุ่งนี้สำหรับ เลขนั่งริมโขง
จ้ะแต่ว่าซั่นก็โยมพี่ก็โทรหากันแล้วกันเนาะ
นะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมจะโทรหาพระอาจารย์เนาะ
โทรหา ครับโทรหาเอาเนาะ
ครับผม ครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไป
ถ่ายเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
ไทยศาลาครอบครัวหนาศาลาเพิ่นเมืองจังน้อยครับผม
อันนั้นกำลังตีฝาอยู่เพิ่นตีได้ช่องนึงแล้วล่ะไปถ่ายเพิ่นเบิ่งแหน่
ครับผม ครับก็ทางการรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผมญาติโยมเพิ่นกับมาหลายหลาย
ครับ ครับผม
<laughs> ครับผม
สาธุสาธุเนาะสาธุ
ครับผมเดี๋ยวแอดก็จะมา ทายความคืบหน้านะครับเนาะ จากคลิปก่อนที่แอดมาทายให้เบิ่งครับ ในส่วนของ มุ่งเสร็จแล้วนะครับมือนี่พระอาจารย์เพิ่นว่า สร้างเพิ่นกำลังแต่ว่าวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันพระเพิ่นก็เลยหยุดครับเพิ่นกำลังตีโค้ง จะเฮ็ด อาจจะตีฝ้าว่าซั่น เพิ่งจะตีได้หนึ่งช่องแล้วอยู่ใส่นอกบ้านนี่ ครับ อึ๊บนี่ ครับ กำลังตีโค้งเหล็กของฝ้านะครับ เฮ็ดโค้งฝ้า ในหนึ่งช่องแล้วครับผม นะครับ วันนี้วันพระวันอาสาฬหบูชานะครับ วันศีลใหญ่ เพิ่นก็ช่างก็หยุดงานนะครับ กลับบ้านไปทำบอกทำบุญกันนะครับ หลังจากไปทำบุญแล้วกัน น่าจะมื้ออื่น หรืออาจจะเป็นมื้อฮื้อ แต่ว่ามื้ออื่นเป็นวันเข้าพรรษา ก็ยังบ่แน่ใจว่าช่างเพิ่นจะได้เข้ามาทำงานบ่นะครับเนาะ นะครับ หลังจากตีโครงฝ้าเสร็จเฮ็ดฝ้าแล้วนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดในส่วนของนี่แหละครับ กระเบื้องว่าซั่น อาจารย์เพิ่นว่าจะได้ไปสั่งกระเบื้องมาปูว่าซั่นครับ พื้นที่แอดบ่ชัวร์คือกันครับว่าพื้นที่ศาลานี่ไม่แน่ใจว่า 100 ตารางเมตรหรือเปล่านะครับ ในส่วนของฝ้าไปสั่งมาเมื่อวานนี้ว่าซั่นครับ นี่ครับ ฝ้าเพิ่นก็เอามาส่งแล้วครับผม เต็นท์น้อยๆนี่บ่แม่นเต็นท์คนงานเด้อครับเด้อ เป็นเต็นท์ของพระที่เพิ่นมาบวชใหม่นะครับ เนื่องจากว่ากุฏิบ่มีครับ เพิ่นก็เลยต้องอาศัยเต็นท์แล้วก็พักอยู่ในศาลานะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดว่าซั่น <laughs> เอานะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าครับผมนะครับ ก็คิดว่าทำฝ้าเสร็จก็น่าจะปูกระเบื้องนะครับ ตามที่อาจารย์บอกครับ ปูกระเบื้องเสร็จก็จั่งค่อยสิเฮ็ดในส่วนของหน้าตรงหน้าต่างผนังให้มันแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นฉาบไว้เรียบร้อยแล้วครับนะครับ ผนังฉาบเสร็จหมดแล้ว เหลือทาสีครับ นะครับ เหลือทาสีครับ แล้วก็ความคืบหน้าก็ประมาณนี้ครับผม จังไดแอดกาอนุโมทนาสาธุบุญกับเอฟซีทุกๆท่านนะครับเนาะ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับผม นะครับ เมื่อวานนี้ก็ประกาศผลสลากกินแบ่งออกไปแล้วครับผม ก็ดีใจครับ เอฟซีหลายๆท่านที่ได้โชคได้ลาภกันนะครับ สำหรับท่านที่ผิดหวังนะครับ ก็รวมทั้ง <laughs> คนมีโชคนำนะครับ ซื้อเลขบ่กลับครับผม เอากะใจมันรักก็คงต้องสู้ต่อไปครับผม อ่ะ งวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วครับ เลขภูมินะครับ มาให้ไว้เมื่อคืนนี้ 51 เม็ดเดียวครับผม ไงก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ พรุ่งนี้เลขนั่งริมโขงนะครับ จังค่อยสิได้ครับ เดี๋ยวจังไดก็รอฟังครับผม นะครับ คลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ